โอ้ผีหลอกอีหลี
ครับผม ครับก่อนอื่นครับผมแบมธนวัฒน์สวัสดีพี่น้องครับสวัสดี
สวัสดีคะ
แฟนคลับแฟน่เพลงของซุปผู้สุคนครับครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ <laughs> อุ้ยคือว่าบดเหลียวเบื้องกันแท้
เอาบาสมือนี่คือแต่งตัวงามแถเท่า
ค่ะสวัสดีค่ะเวียงนฤมลค่
อ่ะ
เฮ้ย
โอ้
ะ
ย
เอา
โอ้ยมาเวียงเขาเว้ย
อย่ามาเวียงเป็นจังสี่โถไปเฮือ
เอ้า ขาเบื้องเด้อเราออกมาเราใส่ชุดคือข่อย
บ่
ขันเวียงรุ่นนี่กูติทุบม้วนเทพถิ่นเลยอัลบั้มไม่นี่บ่ฟังเลย
ไปยัง
ขี้เดียดเวียงจังสิ
อัลบั้มอัลบั้มไม่พี่เวียงม้วนมวนเด้
เออ
เพลงอันแฟนเก่ากลับใจ
อยากลืมแฟนเก่าโอติ
เพลงหนังเห็นมวล
เพลงไหน
คิดฮอดจังภูลังกาหน่อยไหม
เออ
โอ้
เออ
เสียงเราม้วนมวนเด้
อ่อนซ่อนลาย
นะครับผมสวัสดีพี่น้องครับแฟนคลับแฟนเพลงนะครับของหมอลำเสียงวิหคสุภูสุคนนะครับที่นำมาให้กำลังใจมือนี้บ่ว่าสิเป็นกำลังใจครับจากทางหมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับหรือว่าจากบ้านฮักทุกสำเนียงพี่เวียงนฤมลนะครับบ้านฮักตั้มเลิฟมือนี้นะครับแล้วก็บ้านฮักเบกกี้แล้วก็พี่
จ้า บ้านบ้านฮักบีที่
บีที่
บิ๊กตับ
อ่ะ
เอ้ยซื้อจากไปแต่มีแห้ง
มาหยอดมาหยอใส่กันดีเดี๋ยวบิ๊กตับ
บิ๊ก บิ๊กตับนะ
แต่มีแห้ง
เออ
ครับผม
เนาะซื้อ
แล้วก็บ้านพระเอกน้อย
ครับผม
ใส่หน่อย
บ้าน
เนี่ย
นี่เด้
อุ้ยอย่าว่าหน่อยเถอะ
โอ้ย
เว้ยแล้วบ่หน่อยได้นี่เด้อ
เอ้าบ้าน พระเอกน้อยอีหลีได้นี่
ตะกี้น้อยอยู่เดี๋ยวนี้นบเศร้าน้อยแล้ว
คันคันรุ่นนี้ร้อยอันคันรุ่นนี้น้อยเฮ้าล่ะเป็นจังได
น้อยหน่อย
แล้วก็บ้านฮักลิงน้อยครับผมเหมือนนี้มาให้กำลังใจสุบูสุคนนะครับ
ครับ
มื้อนี้ตื่นเต้นคัก
เป็นอย่างครับ
ยัง
หัวหน้าข่อยมา
หัวหน้า
ผู้ใด
หัวหน้าขวัญ
ว่าหน้าใด
หัวหน้าแม่น
ขวัญใจแฟน
ขนาดนั้น
นะครับ
เออ
เอาหัวหน้าข่อยไหมเข้ามาไปยุบุญตีเดี๋ยวนี้โอ้ดอก
อันข้าอยู่ดอกเพิ่นไล่กูออกแต่โดนแล้ว
เฮ้ย
มึงมาไปจักเทือเนาะ
บอก
มีแต่งานเวลา
เอาพี่น้องเขามาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งกำลังใจให้กับศิลปินนะครับ
ครับผม นั่นนั่นเม่นอีกแล้วเม่นอีกแล้วหัวหน้านก
มาจังไหน
เม่นอีกแล้ว
รักพวกเราเยอะๆ
รักพวกเราแชร์เยอะๆนะครับยอดคนดูจะได้พุ่งๆโอ้ยขอบคุณ
เอ้ยอ่อนซ่อน
หักแห้ง
หลายๆครับ
บอด
หัวหน้า
จะได้พุ่ง
ดกของเขา
ขอบคุณหลายๆนะครับ
พุ่ง ตอนนี้มันต้องเท่าไหร่แล้วหัวหน้า
ตอนนี้คนเบิงเจ็ดร้อยแปดสิบห้าคนนะครับ
เจ็ดร้อยคนอยู่นี่ซื้อบัตรเข้ามา
พี่ พี่ตั้มบอกมาว่า
ครับ
พี่ตั้มพี่ตั้มกระซิบมาว่าถ้าคนดูกลุ่มเปิดไม่ถึง หนึ่งพัน คนเราจะไม่เล่นกลุ่มปิดครับ
ได้เด่นบ่นอมือนี่
โอ้ต้องเข้ามาจี
แปดร้อยแล้วตอนนี้ครับผม
เอาพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่วยกันเด้อค่ะเด้อ
ครับ ตอนนี้แปดร้อยแล้วนะครับขอบคุณครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับจากทุกๆบ้าน
ครับ
ครับ
นะครับเขามาให้กำลังเร่งเชียร์แรงใจเมื่อนี้กับ อี พี ที่เจ็ดพี่น้องเมื่อนี้ล่ำเลืองต่อก่อนทำนองขอนแก่นครับ
จ้า
แมนครับผม
พระเอกเบอร์หนึ่งของวงการหมอลำ
ผู้ใด
เบอร์
มาพอ
ครับ
หนึ่ง
หัวหน้าแม่นจักรพันธ์
โอ
โอ้ยพี่แมนจักรพั
ครับเมื่อนี้
้ไอแมน
นธ์
ว่าพี่น้องสิเห็นหัวหน้าแม่นเนี่ยครับเล่นบทบาทแบบใด
พระเอกตีนั่น
ฮะพระเอก
พระ
พระเอกกัน
พระเอกครับ
พระเอก
อุ้ยคันว่าหัวหน้าข่อยเชียร์อยู่ว่าพระเอกข่อยบ่ค่อยเชียร์
เอาไปคือว่าจังสัน
เอาเป็นยังไง
คือว่าจังสัน
บ่กล้าเว้า
เฮ้ยเว้ารวดเว้ารวดเว้าแล้วไม่ได้ยินดอก
เบาโลด มื่อนี้งานนอกเบาได้เต็มร้อยเลย
เออ
เล่าเล่าเท่าแล้ว
โอ้ย
พันโตเป็นพ่อพญาแล้วล่ะเนาะ
เออ
เมื่อนี้เอาแฟนข่อยมาฝากพร้อม
แฝด
ผู้ใดอีก
แฝดเจ้าอ่ะ
ใช่ทุกสำเนียงเวียงมนฤดีพรหมจักร
นั่น
โอ้
สวย
ไป
น่าลืมมนอีหามมึง
เวียงนฤมล
ป้าจะส่วนนะครับพี่น้องคร
สวัสดีนะครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ับ ป้าโตจริงเสียงจริง
เวียง
นี่แยกบอกเลยไผเป็นไผนี่
ใส่ยืนใส่กันดูนั่นนี่แล้วสวรรค์กับหน้าโลกน่ะ
อันเบี้ยงมาแล้วเอาอีเบี้ยงหนีแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเรื่อยโถเถอะ
เอ้ยอัน
จ้า
คันว่าอันเป็นแฝดวะติเอาไปใส่ล่ะ
ไปใช้บันโอ้ไม่บดีว่าโอ้แต่ละคนผู้ให้ไม่บดีบันนี้
ว่าคัก
ผม
อันนี้ละ
จ้า
ผมยอมผมยอมรับอยู่ได้ว่าเป็นแฝด
จ้า
แต่ว่าคันคันให้มันคืออีหลีเอ้ยลองลองกันลองท่อนฮุกเพลงเอ้ยให้ฟังไง
อืม
เพลงไหนจะเอาเพลงใหม่เด้อลอง
ตอนหก
เออ
เพลงใหม่บ่ค่ะ
มาได้
แมนท่อนนึงเราให้เพิ่นลองว่าเพิ่นสิได้เป็นแฝดบ่
อันบางนั้นไหม
เพลงนี้ค่อยมัก
เพลงไหน
เพลงหยัง
เพลงไหน
จังแมนละเนาะแนวอายมันคนของไง
หลายใจ
ไปมากผู้ใด แง่เข้าไปถึกล้ำใส่น้อย
โอ้ย
เอ้ย
นี่ละร้องเพลงนี้ลิขสิทธิ์
โอ้เราเพลงนี้เลยค่ะชิด
เออซึ่งวันนี้ลิขสิทธิ์มันแห้ง
เออ
เมื่อนี้เจ้าของลิขสิทธิ์มาเองได้ดอกเนาะ
ได้อยู่
ครับ เมื่อนี้
ได้บ่เกาะจักท่อนได้บ่
เออบ่แม่นเอ้ยเอ้ยต้องลองเป็นตัวอย่างก่อนเพิ่นว่าเพิ่นอยากเป็นแฝดกับเอ้ยเด้
เอาบ่ค่ะ
เออ
เออแมน
เพลง
แล้ว
เออเอา
เพลง
ใดเอื้อย
ที่ฟังเสียงให้
ใหม่เพลงใหม่อยู่ใน TikTok เลยค่ะตอนนี้
เพลงใดฮึ
เออกำลังฮิตใน TikTok แฟนเก่ากลับใจ
สิเฮ็ดจังใด แฟนเก่ากลับใจหวนคืนมางอ
โอ้ยเสียงแหม
ความเจ็บในใจคือหลายทนอ ย้ำคิดพอ ยังน้ำตาไหล
เดี๋ยวให้คอยไปแกะก่อน
ว่าแล้วว่า
เอาไอเสียบอบปล่อยออก
มันไม่โพดนะเฮาว่า
เสียบอบปล่อยออกมาเข้าเดี๋ยวมีคนลองได้
ผู้ใด
ไอผมไอผมลองได้นี่เบิ้งท่อนหนึ่ง
ไอ้ ไอ้ใด
กูวายละแบบได้ว่ากูดอกโอ้เป็นยังไงไอ้วายละแบบเลย
เอา
เฮ็ดหยังปรึกษากันได้แม่
จบ
ปรึกษาปรึกษาไอ้ก้อนมือดาน
บอเป็นอย่างไอคนนี้บ่ได้ผมมีไออีกคนหนึ่ง
มีอีกบ่
คนไหนอีก
เราลองได้ เอาไป
คือมีไอ้หลาย
เล่นหนังอยู่นี่ โอ้ยลบปันไดก็ได้เนาะ
เอออ่ะเดี๋ยวให้พี่เวียงครับทักทายพี่น้องก่อนนะครับ
ค่ะ สวัสดีพี่น้องนะคะที่อยู่ทั้งบ้านค่ะแล้วก็พี่น้องทุกๆท่านนะคะที่อยู่ไลฟ์สดในกลุ่มเปิดตอนนี้นะคะสามารถซื้อบัตรนะคะเข้ามาได้แล้วค่ะพี่น้องคะ
ครับ
อยากให้พี่น้องค่ะสนับสนุนนะคะน้องแบมแล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะคะศิลปินโมเฮาค่ะช่วงนี้ก็ถือว่า ไปงานใดแน่บ่ได้แน่น้ำพี่น้องคะ
อืมครับแมนครับ
ก็สนับสนุนกันค่ะช่วงนี้โควิดนะคะเนาะซื้อบัตรจองตัวกันเข้ามาค่ะเบิ่ง
แมนค่ะ
เนื้อหาข้างในการแสดงข้างในมีอีกหลายค่ะ
ค่ะบัตรเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
อื
นะครับพี่น้อง
ค่ะ
ม
ตอนนี้อาจสิซาเนี่ยนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่น้องซื้อ รัวมากนะครับตอนนี้
ป้าดรั่วดี
คืออัน แอดมินนะครับ
หนึ่งพันคนแล้วครับตอนนี้
อ๋อหนึ่งพันคน
โอ้หนึ่งพันคนคร
ได้เรียนมาลาสันั
แล้ว
บ
เอ้
โอ้
ผม
ขอบคุณค่
ยขอบคุณค่ะ
สวดนะครับผม
ะกดไลค์กดแชร์ซอยกันค่ะพี่น้องค่ะ
ไปเฮาไล่
ไปใส่
ไล่กุ้มปิด
เฮ้ย
เอา
จักหน่อยก็ได้
เอาว่าครบพันเนาะ
โอ้ย
เนาะ
กะสิเร็วปานนั้นเร็ว
กะเอิญเพิ่นมาสื่อบัตรก่อนเนี่ยพี่น้องหนึ่งพันคนที่เบิ่งอยู่นี่แต่สื่อบัตรนี่สิเป็นกำลังใจให้กับศิลปินทุกคนเลยได้นี่
เออ เออ
แม่นอยู่
แมน
พี่
ดอกอ่ะ
ผมเป็นธรรมดา
เอกคะ พี่เอกเดี๋ยวให้ให้น้องตุบตับนี่ใส่ความสามารถพิเศษเฮ็ดจังไดก็ได้เพิ่นซื้อบัตรได้หลาย
ครับผม เออ
สามารถจังได
ครับ
นี่
บอสตั้มมีสิแจกมาไล่พร้อมได้มื้อนี่
เฮ็ดจังไดเอาเว้าเว้าเบิ่ง
เออ
อุ้ยบอสตามแจกมาไล่ตี
แมนแมนพวก
เออ
บ่ต้อง
เจ้าสองคนได้ยินไหมเบล
บ่ต้องแจกก็ได้คันว่าบอสเนี่ยความความแก้มใครก็ได้
อ่อนว่อนตัวเนาะอ่อนว่อนแม่
มักบ่
มา
แม่ตัว
อืมค่ะ พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ
นั่น
ซื้อบัตรแน่เด้อพี่น้องเด้อ
ออกมาละไฮโลด
เมตตาเนอะ ตอนนี้คนเขากุมเท่าไหร่แล้ว
สี่สิบ
นะ
หลายก็เสียเสียบอยู่
กูจะไม่ได้ขายหอดถามทุ่มพุ่นติ ตอน
ป้าดน้องตุ๊บตับ
ค่ะ
น้องตุ๊บตับให้แป๊บเดียวคนเพิ่มขึ้นมาคัก
นั่น
ว้าย
ให้อีกละให้อีก
เมื่อกี้พันหนึ่งมันวะ
จ้า
ตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้เหลือสองร้อย
สอง
เพิ่มแนวไหนวะ
เพิ่มจังไหนนี่ ราคาเด้อซื้อมาเด้อบ่แพงกับบ่แพงแต่เทียบกับคุณภาพจ้า
ฮะ อันสุดท้ายไม่ยังเกาะ
จ้า
โอ้จ้า
เออเอา
อันอันอีกผู้หนึ่งเดีย
เชิญชวน
ฮะ
เชิญชวน
อีกผู้หนึ่ง
เชิญชวนแบบเป็นแรปดู
วิ่งหนีกระไร
เอามาแล้ว
เอาได้เตีย
ทุกคนมามัดชื่อเออเดินโย่
บอก โย
ฮึบฮึบ
โย
เออเอา
โย
ไปเชื่อ
โยมาทุกคนมาซื้อบัตรโยโยโย โยมาซื้อบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดบัตรราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าโยโย
เออ เออ
หนึ่งร้อยสิบเก้า
ฮึบฮึบ
หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเอง เล็บโยเล็บโยของเมืองไทยต้อง
ต่อต่อไปต่อไปต่อไป
ต้องคนนี้เลย
เอาเลย
มันว่าบ่ได้
เออ อุ้ยคือแลบเชียมแท้
บาสคำเดียวเลย สั้นๆ
มันว่าบ่ได้
มันว่าบ่ได้
แต่ว่าบ่สู่ไอ้ผม
อีกแล้วบ่
นั่น
ไอ้ผมนี่ถนัดเรื่องแรปแห้ง
ใส่บ้างกันอ่ะ
ไอ้ไหน
นี่ไอ้ผมนี่ถนัดเรื่องแรปแห้ง
ต้องอายเลยต้องอายเลย
เออ
เอ้า
โย่
จักบาทก่อนค่ะบาทจักบาทก่อน
ร้อยสิบเก้าบาท
ร้อยสิบเก้าบาทครับ
โอ้ย
เชื่อ
มาทำไม
ฮึบฮึบฮึบ
มาทำไมเออ
มาซื้อบัตร
โอ้ยมาซื้อบัตร มาซื้อบัตรทำไม
เอา
จักบาทก่อนจักบาทก่อน
ร้อยสิบเก้าบาท
แลบอีหยังนี่
แล้วถามราคาบัตร
แต่ว่าบอสู่ไอ้ผมอีกคนหนึ่ง
ไอ้ได้อีก
อะไรอีก
ไอ้ผมนี่แรปนี่ที่หนึ่งเลย
อยากเบิ่ง
อีหลี
อยากเห็น
กับ พวกกมลหากูจนได้ว่าจะเฮ้ย
มา โยโย
โยโย่ชอบมาดูปับปับ
เราแลบดีเลยเราแลบดีเลยนี่
ชอบมาดูปับปับ มาเด้อพี่น้อง มาซื้อบัตรเบิ้งกูปิด
เยอะเยอะ
มาเด้อพี่น้อง
โย
อัพเอ้า
ใครก็เอาเงินไปซื้อเลข
โย
โยโย
อันนี้แค่ร้อยสิบเก้า
โยโย
บ่หลายราคาเลขซ้ำ
โยโย
มาเด้อมาเบิ้ง
โย
ม่วนแท้แน่นอน
เดี๋ยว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  คอยว่าว่าออกซะ
โอเค
จะมาบ้ากูเห็นอีหยังดอกเว้ยคือ
อ่ะพี่น้อง
แต่ว่าแรปนี่บ่สู่น้องไส้ผมอีหลี
ผู้ใดอีกบัด
ใส่
เนี่ยหัวหน้าผมเนี่ยหัวหน้าเรียบแรปดีด้วยเนี่ย
เออ
โอ้ยสุดยอดเลยตัวนี้
Hey, are you ready?
บาด
Everybody
ว้าว
Yo, yo. วัยรุ่นชูมือสูงสูง เฮ้เฮ้
เบิดไม่ได้ผู้เฒ่าข้างล่างทางบ้านไม่ได้ผู้เฒ่า
วันนี้ผมจะมาแรปให้ฟังครับ
โอ้
ชูมือขึ้นมาสูงสูงหน่อยแล้ว
จูมือจูมือ
ผมจะเริ่มแรป
เออ
ขอขึ้นมาสองมือแล้ว
อ้าวขอแต่มือบัก
เฮ้ย
เฮ้
ปอบนี่ก็ได้
เฮ้
เฮ้ยมันมีมือยกแล้วล่ะ
ขอเสียงคนชอบแรปหน่อยแล้ว
เออขอเสียงกับมี่เอา
โย โย
แต่เราก็ขอมือแต่ไม่ขอมือได้ปะเนี่ย
ใครยังโสดชูมือขึ้นมาสูงๆเลย
โอ้ ย ปันไดสิลอง
สิบีบคอมาได้นี่
มันก็ขอแต่มือเมียมันเถอะ
มึงสิแลบแน่ไหนกว่าเดี๋ยวนี้
เอาห้องก็ต้อง entertain คนหน้าเวทีตัว
มันบ่มีผู้ใดจะควัดเลยอยู่หนานี่มีแต่มือกล่อง
กะติเทนโพด
บ่
โอ้
มีแต่ขอ
เอาเอาไหมสันอาจารย์โยไหมโยไหม
เออเออ
เฮ้โย
มึงอย่าอย่าขวามืออีกเด้อ
everybody and มาซื้อบัตรกันนะ โย เฮ้ยพี่น้องรีบมาซื้อบัตรพี่น้องรีบมาซื้อบัตร
โยนพร้อมโยนพร้อมโยนพร้อม
เชื่อ
บัตรธนวัฒน์พาโมด อี พี เจ็ด
เย้
บัตรเพียงหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทบัตรเพียงหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทถือตลาดไปฝาก
โย
ฮะ
ไปเดี๋ยวลงสีน้ำมันติด
ตันแล้วตันแล้ว
ติดขัดแล้ว
โยนเลยโยนพิมพ์ยังโยนพิมพ์ยังเลยโยน
ฮะ
ย้อนย้อนย้อน
เลยโยนโยนโยน
โยนโยน
เอ้ยเจ้าต้องโย เจ้าต้องแรป
โอ้ยโยโย
มันต้องออกมันต้องออกแยบได้ยัง
ตุปลาตุปลาตุมบุมเบ้
เฮ็บเฮ็บ
ตุมปลาตุมปลาตุมบุมเบ้
เฮ็บเฮ็บเฮ็บ
จะรวยลายรวยลาย รวยลายรวยลาย
แลบยังก็รวยลาย
ยักแล้ว เอาเพลง
เอาไง เล็กๆเอาแบบด้นๆเลย
โอ้ยมันบ่ได้คิดมาได้ดอกเนี่ย
โอ้ยเอ้ยเอ้ยข่อยนี่แรปบ่ได้
เออ
บอก
เอ้ยข่อยนี่แรปบ่ได้ไปเอ่อไปทางสารพันบ่
มันบ่ถนัดบ่ถนัดล่ะ
สารพันนี่บ่มีไผเกินอ้ายข่อย
โอ้ตายแล้วบ้าน
อีหลี สารพันนี่บ่มีไผเกินอ้าย
เตี้ย
กู
ผมคนนี้
เอาก้อนไอ้
อีกแล้วเตีย โอ้ตายแล้ว
สารพันสิ่งบอก
เรื่องสารพันนี่บ่มีไผเกินอ้ายผมคือที่หนึ่งในวงผมเลยเรื่อง
สารพัดอีกแล้ว
โอ
สารพัน
ครับ
บอ้
กูวายอีนี่แหละทำยากหรอ เอา
ขอลองชีวิตลองขอชีวิต
พอเรื่องเนี่ย อุ้ยมาส่งอย่างแม่แบบปรึกษาไอเลยนะ
ก็ได้ตอบหมอบตอบขากันเถอะ
อ่ะ
บอก
หยอกหยอกพ่อเดี๋ยวหัวพี่น้องนะครับผมอ่ะ
หยอกกันอืม เอาเทียได้
คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงขอบคุณหัวใจของพี่ของน้องครับโดว่าสิเป็นทางบัตรฟรีหรือว่าบัตรจากบ้านทุกๆบ้าน
จ้า
อืม
นะครับผมและกะที่เขามาในมือนี้พร้อมและกะที่กำลังเข่าพร้อม
ครับ
นะครับอาจจะซาเนี่ยจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่า
จ้า
จ้า
ตอนนี้ในกลุ่มอยู่ประมาณห้าหมื่นกว่าคนนะครับ
ปอ
อีหลีเนี่ย
กลุ่มอื่นครับบ่ได้แม่นกลุ่มนี้
โอ้โห
โอ้แอบดีใจเบิด
กับขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงนะครับขอบแม่แม่พี่พี่ที่คอย support ที่ผู้อยู่เบื้องหลังทุกคนนะครับมือนี้ก็มีเขา อร่อยอร่อยนะครับจากแม่สูนะครับมือนี้เอามาตะสีสะเกียดเลยเด้
จ้า
บ่เข่าซื้อๆ
เป็นยัง
ข้าวเหนียวบักม่วงพร้อม
อ่านะครับนอกจากมีเขานะครับข้าวมันไก่นะครับแล้วก็ของหวานนะครับมือนี้ก็มีข้าวเหนียวบักม่วง
ครับ
จ้า
นะครับทีมงานกินแล้วก็นับกองไว้น้ำเด้อครับเศรษฐกิจเงินถือที่หลัง
ห้วย
เฮ้ยไปกินฟรี
ฮะ
กินฟรี
โอฟี่นะครับวันนี้ก็ขอบคุณแม่สูมากๆนะครับผมเลี้ยงทีมงานมื้อนี้อ่ะพี่เวียงครับ
ไม่สูครับ
เออ
ค่ะ
ขอยอยากฟังเสียงเล่า
แมน
เพลงอันนั้นแม่เวอร์ชันใหม่
เพลงหยัง
หลงม้วนคนสีซ้อ
บ่
ดีเออนี่ล่ะ
อืมให้มึงฟัง
ล่ะคือจีเป็นบุญเฮอตา
มึงคือร้องคือล้ำก่อนเถอะ
ก็วางสิได้ล่ะ คนค่อยท่าเขาลงมนต์เดพีมันก็สิตุ่มตุ่มขึ้น
เรื่องล่ำเรื่องล่ำหรือไม่ไผเกินไอผม
เอาไอ้
เชียร์บ่
บ่โอ้ยฟังอยากฟัง
แต่ส่งให้กัน ผู้หนึงทรงผู้หนึงหนาลาอยู่
เอาช่วงนี้ครับไอ้น้องน้องเวียงครับผม
ครับ
น้องพรใส่อีก
น้อง
น้องพรสาวเล่า
น้องว่วงมาแล้วเนี่ย น้องเวียงนฤมลครับผมฝากพี่ตอนน้องสังในผลงานก่อนล่ำกันแล้วกันครับ
ค่ะ
หลงมนต์คนสีซ้อบ่โอเคครับ
ขั้นล่ำก่อนนี่ต้องมีแดนเซอร์ด้วยค่ะต้องมีนางล่ำ
ต้องมีแดนเซอร์พ่อ
แมนมีนางล่ำด้วยค่ะ
เอาเอ้ยน้ำเต้นน้ำมูเต้น
บอเรื่องแดนเซอร์น้องใส่ผมกับแดนเซอร์ด้วยกันครับใหญ่
พ่อละ
เออเอาจังซี่กูสีซ้อมึงเป็นควายซะ
โอ้ย
มนเสียงสอนอี สีเสียงเศร้า
โอ้ยมึงเป็นหยังจะนี่
มาก
กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจคิดถึง หนุ่มใดหนอส่งเสียงโซ มาเคล้า คลึง ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์ คนเสีย โซ
เสียงไหมพี่น้อง
โอ้
เอาโชว์สเต็ปแน่น้องตามฮึบ
แล้วเต้นจังสิบอก
เออจังหวะฝรั่ง
อ่อนอีละอีอีอ่อนอ่อนลงบนเสียงซอละเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนเสียงซอบาดใจจากแฟนผู้ใดเป็นสีส่งตามลม อยากเด้ละอยากมาเห็นหน้า คนคอยเข้าท่าอยากเห็นหนุ่มตากลม แววแต่เสียงไอซีซอปากกลม แววแต่เสียงไอซีซอปากกลมอยากพอ อยากชมละคือสิเป็นบุญตา
อ่ะคือคอยลงคอยลงมาดิ
ค้างไว้ ค้างไว้ก่อน
เอาให้เราค้างไว้ดิครับเนี่ย
แม่นค่ะ เอาไว้เป็นจังหวะเขาเนี่ยเขาเห็นจังหวะไหมเนาะ
เอา
โอ้ก็คือแดนเซอร์จริงๆก็ต้องค้างจังซี่
เฝ้า
แม่นแมนค่ะอยู่ในอยู่ในเทปของพี่น่ะคือ
แม่นบ่
ปูจะ
ค้างอีหลี
โอ
ปูจะเฝ้าเปลี่ยนทาเด้อสองคน
ตอนตอนห้มู่พี่เล่นกันน่ะ
แม่นบ่คือปกติที่ค้างโดนบ่เอ่ย
แมนค่ะ อากาศก็แล้วแต่
ฟ้าวเว้าฟ้าวเว้ากันฟ้าวเว้ากันปวดขา
เย่เย่ สันนิบาตสิกินเหล้าแล้ว
แต่ค้างท่านี้บ่ครับ
กะแมนแมนค้างคือล่ำไปท่าได้กับค้างไว้แม่แบมแมนเพลง
โอ้เพลงนี้เลยแม่นบ่ครับ
แต่ว่าห้ามเปลี่ยนทาเล่นบ่ครับใหญ่ครับ
นี้เลย แมนค่ะเปลี่ยนเปลี่ยน
ลองลองอยู่ไสก็คือต้องเป็นเป็นท่านี้
แมนก็คือจังหวะนี้เด้เพิ่นเป็นจังหวะนี้
อ๋อพอหยุดปุ๊บก็คือ
ก็
โอ้
หยุดเลย
ค่ะ
ย
จะ
ไอ้
มาแต่โดดๆก็มาเว้ากัน
กะทิเจอ โดนโพดดอก มาถามข่าวกันฮะถ้าแตกยังฟังนี่
เอาสัน คนเคยท่าเขาลงมนเด้พี่คนเคยท่าเขาลงมนเด้พี่คือนั้นไงเดือนนี้ฟังสส่งมาเหมือนกับว่าโดนหน้าจะงังอย่างมาเป็นคือลงกวงน้ำซอไอสาวไรบ้านก็คือกันนอพี่สาวไรบ้านก็คือกันนอพี่สมคุณสองปีเอาซอไอบ่ได้เหลือตั้งใจเปลี่ยนให้หันยานบ่เป็นอันกินกวงน้ำซอไอ คนมาใจละอ่อนอีอ่อนเป็นตาอ่อนสอนละอ่อนอีอ่อนอี สับสายไล่ห่าวแท้พี่ สับสายไล่ห่าวแท้พี่จังแมนไอายสีหวานดีแท้นอ ซอเอ๋ยน้องลงมนเสียงเจ้า อยากแน่อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละน้องเอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอมาไว้อ่อนอ่อละสีซอกล่อมน้อง
เฮ้ย
จ้า
ท่อนนี้มันก็ต้องหยุดอีกแม่นบ่
แม่นั่นคือมันเป็นจังหวะแม่นบ่เขาเพิ่นอาจารย์เพิ่นเฮ็ด
ครับ อ๋อ
นะคะเพิ่นเฮ็ดจังหวะไว้
เพราะกันฮอดท่อนนี้ท่อนที่สองเนี่ยอันนี้ก็ต้องหยุดอีกแม่นบ่
หยุดอีก
ทุกทุกทุก
แม่น
ในใน เอ็ม
คอนเสิร์ต
วี นี่ก็ต้องหยุด
เออเป็นมันหมู่พี่ไลฟ์สดนี่ล่ะอาจารย์เพิ่นเฮ็ดดนตรีน
ครับ
ทุกคอนเสิร์ตเลย
ะคะ
อ๋อ
เนาะเอ๋นะแม่นบ่ทุกคอนเสิร์ตเลยเนาะ
แม่นค่ะ ก็คือแม่นก็ก็ไปเล่นอยู่ไสก็หยุดแบบนี้ล่ะ
ครับ
หยุดจังซี่เลย
ครับ
นางรำก็คือแบบท่าใดก็คือท่านั้นเพราะว่า
บ่
แม่นบ่ซั้นมันสิบ่งาม
แม่งานงานไหนก็ต้องหยุด
อ๋อ
หยุดตลอดหยุดตลอดแม่นค่ะ
ทุกงานเลยแม่นบ่ อืมแต่แดนเซอร์หยุดเอ้ยต้องหยุดนำบ่
บ่พี่ก็สามารถเว้าได้เลยเพราะว่าเออ
อ๋อสมมุติเอ้าสมมุติเว้าเล่นกับแฟนเพลงแฟนเพลงวางใดครับตอนนี้
ก็ขอบคุณพี่น้องนะคะโอ้ย ขอบคุณพี่น้องที่ได้มาแสดงคอนเสิร์ตอยู่บ้านนั่นบ้านนี้ก็ว่าไป
ครับ ไม่แต่มีคนมาจับมือเอง
เออจับมือก็คือจับไปเลยเอา
อ๋อ
ย่างไปเลย
พวงมาลัยไปเลย
สมมุติอยู่หน้าเวทีเป็นจังซี่แม่นบ่
โอ้
แม่น
อ๋อ
ย ตัวบีแข้งปัน
สิมาจับตายกันยังมืออยู่นี่เกาะ
<laughs> ไม่เคยเว้ากันได้จักไหน
จัก
เอามันเป็นศิลปะการแสดงเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง
ศิลปะอยู่แต่วัดนี่ ขาเป็นญี่ปุ่นแล้วนี่
ใครยัง
ย่างขายญี่ปุ่น
จัง
โอ้ย
มันเป็นการแสดงกับผู้เจ้าตัวหิตถาแม่เนาะ
แดง
อี
เออ
กะสิแดงโพดดอก
ค้างไว้ก่อน
ข้างไว้
แดงจนจัง
เออ
เออ
ก็ เขาก็สามารถจับมือศิลปินกับ
เออเอ้ย
โอ
แฟนเพลงได้คือกัน้
ย
อันบักซอกะซอก็ได้
จังจับจังจับ
ค้างไว้เออ
โอ้หันใจบ่อิ่มน้ำทาเอี่ยแล้วเด้
คนตัวใดเลย
ลองเลยลอง
เท่าไดแล้วล่ะ
พันพันสอง
โอ้พันสองค่ะพี่น้องฝากซื้อบัตร
กูจะได้เข้ากลุ่มปิด
พ่อได้กระช่างหัวปอดมันเป็นอย่างยะนี่
เอาตามันเพื่อความสวยงามไหมล่ะ
ที่
เออมันเป็นการแสดง
เอาใหญ่มันจ้างเขาละล่ะ
เอ่อดนตรีอาจารย์เพิ่นเฮ็ดมา
แต่กี้ข่อยฟังหลงมนต์คนสีซอสามนาทีนึงดิ
เดี๋ยว
มันจะหาแล้วได้ไหม
เออเอาค้างไว้ก้อนค้างไว้
ครับ
คนเขาหลายแล้วเนาะ
ครับ
พันพันพัน
แต่ว่าตอนนี้ย่ำเลยมันต้องหยุดตลอด
มันมันต้องหยุดแมน
คือคันบ่หยุดบ่ได้มันมันสิบ่จบ
เอาบัตรจีร่องย้ำใดเกาะ
กะสิร้องแล้วน้องแบมมาสอเอ้ยเนาะ
การแสดง
ก็ถามอยากฮู้เออ
ปิดไม่แล้วนะนะ
ถ้าเดียวผมดังคือพี่เวียงผมสิได้เอาประสบการณ์จากเอ้ยไปอย่างนี้
หัวหน้าดอกใหญ่ว่าเป็นหยังดอก
เออเพิ่นเป็นผู้จ่ายเงินก็เฮ็ดน้ำเพิ่น
ได้ค่าตัวเพิ่มพร้อมเด้อ
เออเฮ็ดไว้
สาธุ
เอาละ
อยู่นิ่งๆไว้ตับ
ค่าตัวก็ได้เพิ่ม
เอาเด้อเสียงสองอ่อนบัดยามนอนยามนั่งเสียงสองอ่อนบัดยามนอนยามนั่งเป็นบัดพักบัดยามไอ้บ่สีฟังแต่พี่ไอ้สีส่งตามลมฟังแต่พี่ไอ้สีส่งตามลมส่งหัวใจคนรอส่งซอส่งส่งซอ นอเสีย
ย่ำดูเถอะ
ครับผมขอบคุณพี่น้อง
มวนคักมวนนี่ได้ฟังหลงมนต์คนสีชอบเวอร์ชันใหม่
ครับ
หลักกะคิดฮอดชาวฟังล่ำจากหัวหน้า
หัวหน้าแบม
อ่ะอ่านคอมเมนต์ครับเข้าไปรอแล้วนะจ๊ะวสันกำลังใจจ้าเจอกันห้างานฟ้อนหวานหวานพี่น้องนะครับ
โอนแล้วทักที่ไหน
มักสาวเวียงแล้ว
พี่น้องออกถามว่าโอนแล้วทักที่ไหนเพจแบมธนวัฒน์นะครับผม
พี่น้องครับกติกาการซื้อบัตร
ครับผม
นะครับผมพี่น้องกดลิงก์ด้านล่างนะครับหรือว่าทักเข้าไปในแฟนเพจแบมธนวัฒน์นะครับผมแฟนเพจกสีบอกกฎกติกาบอกวิธีซื้อบัตรพี่น้องก็โอนเงินนะครับแล้วก็ส่งสลิปเข้ามาทางเพจนะครับแล้วเพจกสีส่งลิงก์ให้พี่น้องได้ไปกดขอเข้าร่วมกลุ่มนะครับหลังจากนั้นก็รออนุมัติครับพี่น้องกสีเด็กพ่อพ่อไปอยู่ในกลุ่มนะครับ
เขาเป็นตาญาติแท้
ถูกเชิญถูกเชิญ
แปลด้วย
พ่อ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 แปลว่า
เข้า
ปึ๊บเข้าไปในกลุ่ม
โอ้
เออ หายตัวหายตัว
คือเขาเขาเป็นตาย่าน
อ่าประมาณนั้นปึ๊บเข้าไปในกลุ่มนะครับแล้วก็พี่น้องก็จะเห็น
ครับ
ย่ำไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับอีกไม่นานเกินรอครับพี่น้องประมาณ
จ้า
ห้าทุ่ม
ไม่เกินเที่ยงคืนโดยประมาณนะครับจะเริ่ม
โอ้ย คำโพด
เดือกโพด
มันเดือกโพด
อ๋อติทำไมสัน
อีกจังหน่อยครับบอนั่นเกินรอพอกันในกลุ่มปิดครับช่วงนี้ขอบคุณครับขอบคุณ อีกเทียนึงครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับผมที่มอบให้พวกเรา เข้าซื้ออะไรยังเกาะ
โอ้ย
เฮ้ยธนวัฒน์พามวลอีพีที่เจ็ด
ให้กำลังใจพวกเราธนวัฒน์พาม่วน อี พี ที่เจ็ดนี้นะครับเจอเจอกันแน่นอนกลุ่มปิด ตอนนี้ครับขออนุญาตไปเตรียมตัวเพื่อพบกันนะคะ
เดี๋ยว ไล่ตัวว่าสันว่า
ฮะ
นางเอกบ่ทันร้องอยู่
เพิ่นบอกให้ไล่ตัว
นางเอกสาวบ่ทันร้องเพลงอยู่นี่แหม่
ไล่ตัว
ไล่ต่อ
แมน
ไล่ต่อพะนะ
ใส่
กำลัง อ๋อเอ่อกลุ่มปิดอีกสิบนาทีอีกสิบนาทีค่อยกลุ่มปิดเท่าไล่ตัวจากสอง
อ๋อ โอ้แสดงว่าเขาอันนี้ได้อีก
อีกจากอีกจากสองเพลง
เขาให้โอ้เพิ่นอยากฟังนางเอกร้องเพลงตอนนี้บัดได้เถอะ
ครับ
แมน
เอาเพลงหยังล่ะ
ผู้ใดล่ะอยากฟังเยัย
จัก
เราหลอกเพลงนี้ม้วนม้วนไอ้เคยฟัง
นี่
เทือเดียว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 เนี่ยเนี่ยลูกแพรไม่ไทยได้นี่พวกเจ้าสองคนเนี่ย
ห่วย โอ้ย
คือบ่เคยลองเยัย
ระวังลิขสิทธิ์นะเด้อ
เอาเพลงเขาคู่กันได้
ระวังลิขสิทธิ์นะ
เออเออ
เพลงไหนเขาคู่กันได้
เพลงไหน
สาวบิ๊กซี่
เออเออสาวบิ๊กซี่สาว
เล่น เล่นได้บ่พี่
ได้บ่ายสาวบิ๊กซี่
ได้บ่ผัว
คือได้แต่สาวโลตัสบอก
เฮ้ย
ได้บ่ ส่งสัญญาณหน่อย เออแป๊บนึงครับสว่าเว้าถ่าเว้าถ่า
เออเอาบอกบอกพี่เวียงบอกนะ
เออเออ
นะครับพี่น้องกดเข้าตอนนี้ไปตอนนี้ก็ยังทันนะครับเพราะว่าห้องบอท่านได้เริ่มนะครับผมพี่น้องอาจสิสงสัยว่าเอ้า ไล่กุ้มปิดยังขายบัตรตั้งร้อยสิบเก้าบาทเป็นหยังคือมาใส่ชุดจังซี่
เออเอาตอนนี้เฮาเอาแบบน้ำจิ้มซะก่อน
อ่า
บออันนี้คือฟรีอย่าฝ่าลงทุนว่าถอ
อย่าจะว่าคักหลาย
อันนี้เป็นกลุ่มเปิดเด้อพี่น้องนะครับบอแมนกลุ่มปิดนะครับขันเป็นกลุ่มปิดก็สิมีทั้งพี่ๆแดนเซอร์ด้วยแล้ว
ครับ
เออ
ก็ชุดแสงสีเสียงอลังการนะครับบอแมนชุดใส่ชุดนี้ขึ้นเด้อพี่น้องอย่าเข้าใจผิดเด้อ
จ้ะ ร้อย
จ้ะ
นะครับ
บ่แพงบ่แพงร้อยสิบเก้าบาท
แมนนะครับผม
ไป มาแล้ว
มาแล้วสาวบิ๊กซี่
เอาละบ่เท้า
สาวบิ๊กซี่นี่มาจากไรขวัญใจแฟนเด้อ <laughs> คิดฮอดเด้เนาะ
เนาะ
หัวหน้ายืนนั่งคนนี้หัวหน้านั่งเบิ่งอยู่เด้
จำได้บ่เนาะ
พี่พี่มาด้านหน้าเลย
เล่นจังหวะไหมพี่
เอา
เออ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 
ฮะ
เออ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 
ฮะ ฮะ เอ้
เออ
ย
โอ้ยเป็นเจ็บแต่ปวดเลยเนาะ
ข่อยก็ยัน
มันลำโพงมันขาดแล้วบอก
โอ้
ชีวิตลูกจ้างมาเป็นสาวห้างบิ๊กซี ทำงานทั้งปีฐานะบอดีบ่รวยเป็นสาวบ้านๆหน้าตาก็บ่ค่อยสวยโชคยังบ่ช่วยความรักยังบ่สมหวัง
เฮ้ยใหญ่เวียงผมนะ ใหญ่เวียงข่อยสุดอีกเลย
อายุหลักสองแต่ยังบ่มีคู่สร้าง เช่าห้องข้างซอยอยู่คนเดียวเหงาจังเปิดวิทยุโทรขอเพลงดีเจฟังมอบให้ชมรมผู้บ่าวยังบ่มีแฟน มีบ่ผู้บ่าวคนดีจริงใจสักคนมารวมกลุ่มฟักผู้สมัครเป็นสายแน่นเลือกสาวบิ๊กซีพิจารณาเป็นแฟนรับรองหนักแน่นว่าจะบ่ทำให้ผิดหวัง
สาวบิ๊กซี วันนี้ยังบ่มีแฟน
สาวบิ๊กซี วันนี้ยังบ่มีแฟน
เชื่อ สาวบิ๊กซีโชว์ลีลาหน่อยแล้ว ฮึบฮึบฮึบ
ขณะนี้
ปาดสาขาใดเนี่ย
ฉันอยู่ในป่าอเมซอน ฉันได้มาเจอสัตว์สองตัว กำลังเลื้อยคู่กันมา
เขาเป็นงูติ
เต้นแบบอิงฟ้าใครบ้างเนี่ย
ฮะ
เต้นแบบอิงฟ้า อุ้ยอะไรอยู่ดีเว้ย
เออเออ เออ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 
ใจสิขาดนะ สะออนลูกข้อแล้วให้เนาะ
อายุหลักสองแต่ยังบ่มีผู้สร้าง
เจ้าห้องกันซอยอยู่คนเดียวเหงาจังเปิดวิทยุโทรขอเพลงที่เจฟังมอบให้ชมรมผู้บ่าวยังบ่มีแฟน
เต้นแบบอิงฟ้าเต้นแบบอิงฟ้า
มีบอกผู้บ่าวคนที่จริงใจสักคน มารวมภูมิฟักผู้สมัครเป็นสายแน่นเลือกสาวบิ๊กซีพิจารณาเป็นแฟนรับรองหนักแน่นว่าจะบ่ทำให้ผิดหวัง
สาวบิ๊กซี คนนี้ยังบ่มีแฟน
สาวบิ๊กซี คนนี้ยังบ่มีแฟน
มาเด้อพี่น้อง มาบัดนี้มาซื้อบ้าน
บาทร้อยสิบเก้า มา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 ซื้อบาท
เจ้าคือโลกใด